แต่ผม ไปหลาย
เอาเอง
ให้เป็นสี หยด
เพิ่งได้มา
ฝากเสียงตามลม ชมบ้านบารมี มีงานเมื่อไรหาผมไป แสดง
ใช้ของ
สีแสงผมแสดงเต็มที
เออไฮเนสครับ แกสีนี่ไง่ ที่
ช่วยกันเมตตาช่วยการันตี
ทองน้ำตาลอะน้ำตาลทองอะ
ไม่ดังเล่นดี ก็มีให้
ไวอะเยอะไวมากอะ
ขอบคุณ
ครับโอ้เสียดายจังเลยพี่ไม่งั้นได้เจอกันแล้วเนาะ
อย่างนี
สวัสดีทุกค้นนะครับวันนี้ทุกคนคงจะได้เห็นผมกระโดดน้ำแล้วใช่ไหม
น้ำใจที่มี
เห็นแล้วใช่ไหมวันนี้
พลัง ครู ที่พูดว่ารักก็เพราะผมอยากให้รู้ท่านที่มาดู คือผู้มีพระ
วันนี้ผมกระโดดน้ำแล้วใช่ไหม ขาวมากขาวพอไหม ครับ อาจจะต้องอาจจะผิดหวังในการที่ลืมใส่กางเกงขาสั้นนะครับเพราะผมตื่นมาแล้วผมก็ลุกขึ้นมาทำ challenge เลยเพราะว่าวันนี้ห้องมันออกได้สี่โมงไง ก็เลยก็เลยใส่กางเกงขายาวกางเกงนอนแล้วครับวิ่งออกมาพุ่งตรงดิ่งมาเลย
มีงานเมื่อไรหาผมไป แสดง ฉากไฟ สีแสงผมแสดงเต็มที่ช่วยกันเมตตา ช่วยการันตี ไม่ดังเล่นดี
สวัสดีครับสวัสดีพี่ติยาด้วยครับวันนี้ปัทมาครับ
มีให้ดู
เด็ก
ขอบคุณ
เกี้ยวเจเหมือนเดิม
แฟน
ดีไม่เล่นกับมิง
เหนียวแน่น
เดี๋ยวมิงเป็น
อย่างนี้มองหน้าเวทีน้ำใจที่มีพลัง ครู ที่พูดว่ารักก็เพราะผมอยากให้รู้
โน ไอ
ที่มาดู คือผู้มี
มิ
พระ
มิสิตว้าวอ่ะ
คุณ
เขา
ที่พูดว่ารักก็เพราะผมอยากให้รู้
จะมาขอเรื่องประกาศเรื่อง สรุปกูเรื่องพูดนะสิบทิศนะ เป็นบางตาไปแล้วกัน เดี๋ยวเล่าให้ฟังรอเล่นแค่นั้นแหละ
ท่านที่มาดู
เย็บไวชิบหายเลยเนี่ย
คือผู้มีพระคุณ แต่ผม ไปหลาย
เอาเอง
ให้เป็นสี หยด